เดินหน้าสร้างความยิ่งใหญ่และสั่นสะเทือนให้กับวงการศัลยกรรมในบ้านเราและก็ต่างประเทศได้ไม่น้อยเลยละค่ะ เมื่อ The Art Clinic นะคะที่นำโดยหมออาร์ตหรือว่านายแพทย์ธรรมรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร The Art Clinic แพทย์ศัลยกรรมชั้นนำของเมืองไทย รวมโดยคุณบูนะคะกรรมการผู้จัดการทีมผู้บริหารและทีมแพทย์คุณภาพของ The Art Clinic ได้ฤกษ์งามยามดีของวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมานะคะจัดพิธีตั้งเสาเอกบวงสรวงเทวดาบูชาฤกษ์เพื่อสร้าง The Art Hospital นะคะโรงพยาบาลศัลยกรรมความงามครบวงจรมาตรฐานระดับสากล ภายในเครือของ The Art Clinic ภายใต้บริษัท Art of Surgery จำกัดนะคะที่เปิดให้บริการมาอย่างยาวนานกว่า 12 ปี โดยได้มีการทุ่มงบกว่า 600 ล้านบาทนะคะเพื่อหวังยกระดับโรงพยาบาลศัลยกรรม The Art Hospital นะคะให้เป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมชั้นนำของประเทศไทย และสมกับสโลแกนที่ว่านะคะสวยระดับไฮคลาสต้องที่ The Art Hospital ที่พร้อมเปิดให้บริการนะคะในเดือนพฤศจิกายน 2567โดยภายในงานพิธีดังกล่าวนะคะยังได้เหล่าบรรดาคนดังนะคะไม่ว่าจะเป็นสาว “ขวัญ-อุษามณี” สาว “น้ำตาลชลิตา” นะคะแล้วก็คุณแอนนาวรินทร์รวมไปถึงอีกมากมายนะคะเข้าร่วมงานพิธีในครั้งนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็วันนี้เป็นงาน ตั้งเสาเอกนะครับของโรงพยาบาล The Art Hospital นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ทางตัวผมเองแล้วก็น้องบูเนี่ยได้เข้าสู่ ทำคลินิกของตัวเองมาประมาณ 12 ปีแล้วนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเราก็เริ่มต้นด้วยเงินลงทุนเนี่ยตอนนั้นมีเงินในบัญชีเลย 500,000 บาท นะครับ ก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ ก็ขยายสาขาตอนนี้ปัจจุบันก็มี 3 สาขาแล้วนะครับ ก็มีที่พัทยาสยามสแควร์วันแล้วก็ที่ลาดพร้าวนะครับณปัจจุบันนี้นะครับก็เราก็เล็งเห็นว่าในธุรกิจศัลยกรรมความงามนะครับ ก็มีการแข่งขันนะครับ แล้วเราก็อยากจะ เพิ่มนะครับ หรือยกระดับมาตรฐานของเราให้เป็นระดับสากล มากขึ้นนะครับ เพื่อรองรับทั้งคนไข้ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ เราจึงเลือก location ตรงดอนเมืองนะครับ เพื่อที่จะใกล้กับสนามบินดอนเมืองที่เพื่อที่จะให้ลูกค้านะครับ ทั้ง ทั่วประเทศนะครับ สามารถเดินทางได้สะดวก แล้วก็ลูกค้าต่างประเทศด้วยนะฮะณวันนี้นะครับก็ โรงพยาบาล The Art Hospital นะครับ ก็ มีทุนก่อสร้างประมาณ 600 ล้านบาทนะครับ ซึ่งถ้าเทียบจาก 12 ปีที่แล้วเนี่ย ผมเริ่มเงินลงทุนคือ 500,000 บาทนะครับ ก็ เติบโตภายในระยะเวลา 12 ปีก็ประมาณ 1,200 เท่านะครับ ก็ ยังอยากที่จะอยู่ใน อยากจะช่วยนะฮะ ยกระดับธุรกิจศัลยกรรมความงามนะครับ เพื่อที่จะผลิตผลงานดีๆในการดูแลคนไข้ดูแลลูกค้านะครับ เพื่อให้ได้รับบริการที่ดีมีมาตรฐานในระดับสากลนะครับณตอนนี้เราเป็นคลินิกนะครับ ก็อาจจะไม่สามารถนอนค้างคืนได้มากนักนะครับ ก็พอเป็นโรงพยาบาลแล้วเราก็สามารถ ทำหัตถการที่นอนโรงพยาบาลได้นะครับ ก็จะมีหัตถการที่สามารถดมยาสลบได้นานขึ้น เช่นดูดไขมันที่มากขึ้น เสริมหน้าอกนะครับหรือการแปลงเพศนะครับ ซึ่งเราก็จะมองในเรื่องของของนวัตกรรมเรื่องของสเต็มเซลล์นะครับ การศาสตร์ของการชะลอวัย หรือเรื่องของการผ่าตัด กระดูกนะหรือตาก็อยู่ใน scope ที่เราสนใจลงทุนด้วยครับ ครับจริงๆคอนเซปต์ ของโรงพยาบาลเรานะครับ ก็เรามีสโลแกนว่าความสวยระดับ high class ต้องที่ The Art Hospital นะครับ นอกจากนี้เราก็อยากจะเป็น the best place นะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ทุกๆคนทั้ง คนไข้นะครับเจ้าหน้าที่คุณหมอหรือผู้ร่วมงานทุกท่านที่มาตรงนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นสถานที่ที่มอบอะไรกลับไปให้กับทุกๆคนครับ ในเรื่องของทีมแพทย์นะครับ เราก็คัดเลือกคุณหมอที่มีฝีมือดีนะครับ จากหลายๆความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันนะครับ โดยคุณหมอแต่ละท่านเนี่ย จะทำในหัตถการที่ ดีมีผลงานจำเพาะเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราจะถ้าเกิดว่าคุณหมอคนหนึงทำหลายอย่างเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ดีเท่ากับคุณหมอที่scope focus เข้าไปเพียงแค่1-2หัตถการนะครับ ก็จะดีกว่า เราจะเน้นเรื่องของแพทย์เฉพาะทางนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ ดีเลิศที่ให้ลูกค้าได้รับกลับคืนไปครับ
ลูกค้าของ The Art Clinic ตอนนี้มีทุกช่วงวัยเลยค่ะ แล้วก็เป็นลูกค้าทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ เพราะว่าหัตถการที่เรามีอะค่ะ เรามีตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเลย ตอนนี้ที่เป็นคลินิกนะคะ ก็ขาดแค่แปลงเพศ แต่ว่า ตอนที่เป็นโรงพยาบาลเนี่ยเราก็คาดหวังกลุ่มลูกค้าจากต่างประเทศในกลุ่มที่ใหญ่ขึ้น เพราะว่าจริงๆ ตอนนี้ลูกค้าที่มาที่ The Art Clinic ก็มาจากทั่วโลกแล้วค่ะ มาจากทั้งกลุ่มอาหรับจีน อินโดเพื่อนบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลุ่มลูกค้าคนไทย จริงๆ ก็เหมือนที่บอกว่าเรามีทุกหัตถการ เพราะฉะนั้นดาราก็เอาตามที่ปัญหาของแต่ละท่านเลยว่าแต่ละท่านมีปัญหาอะไรอยู่ณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาดูแล รูปร่างผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสริมความมั่นใจ เพราะว่าที่เราทำได้หมดทั้งผิวทั้งเปลี่ยนแปลง body อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดหน้าอกได้หมดเลยค่ะ ปลายปี
ปลายปีหน้า
ปลายปี
2567
2567 ค่ะ ประมาณเดือนพฤศจิกายน สามารถ มาใช้บริการได้แล้ว
วันนี้ในวัน ลงเสาเอกนะครับแล้วก็ถือโอกาสนะครับในการ แนะนำคุณหมอบอยนะครับเพราะว่า ขอคุณหมอบอยแนะนำตัวเองนิดนึง
ได้ครับ ก็ผมนายแพทย์อดิศรนะครับสิริสันนิรันดร์หรือว่าหมอบอยนะครับจาก YB Clinic ครับผม ซึ่งวันนี้นะครับก็ขอร่วมแสดงความดีใจนะครับ แล้วก็เป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของหมออาร์ตและก็ The Art Clinic นะครับ
ก็จริงๆแล้วนะครับคุณหมอบอยเนี่ยจริงๆคุณหมอบอยเป็นเจ้าของคลินิกที่โด่งดังมากๆเลยนะครับแต่ว่าจริงๆผมกับหมอบอยเนี่ยรู้จักกันเป็น10 ปีแล้วนะครับแล้วก็เราก็มาคุยกันว่า แทนที่เราจะแยกกันเติบโตเนี่ย เรามาร่วมกันดีกว่าไหมเพราะว่าทางผมเองเนี่ยจะทำโรงพยาบาลแล้วนะครับส่วนคุณหมอบอยเนี่ยก็เป็นหมอที่มีฝีมือมากโดยเฉพาะในเรื่องของการเสริมหน้าอกนะครับ คือการแยกกันโตในสมัยนี้อาจจะไม่ใช่สิ่ง โจทย์เป็นโจทย์ที่ดีในการทำธุรกิจนะครับการรวมกันโตไปด้วยกันเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความมั่นคงให้กับธุรกิจได้ดีกว่านะครับตอนนี้ผมก็เลยไปชวนหมอบอยมาว่าเอ้ยมาอยู่ด้วยกันไหม
มาอยู่ภายใต้
คุณหมอบอยก็
มาอยู่ภายใต้แบรนด์
เซเยสเลยทันที
ครับ จากที่หมออาร์ตพูดนะครับในเรื่องของการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงนะครับ และเราเองก็รู้จักกันมานานแล้วก็มี จุดที่เราเห็นร่วมกันหลาย ๆ อย่างอย่างเช่น ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของคุณภาพการดูแลนะครับของผู้รับบริการ ซึ่งการรวมกันผมว่าน่าจะเป็นจุดที่เราสามารถมอบศักยภาพตรงนี้นะครับทั้งในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการให้ความ บริการที่ดีเลิศที่สุดนะครับ ความปลอดภัยที่มากที่สุดนะครับ และความสุขของแม้ว่าจะเป็นคนในองค์กรและผู้รับบริการครับ เพราะฉะนั้นการรวมกันในวันนี้เนี่ยก็เป็นการตัดสินใจที่คิดว่าดีที่สุดนะครับ และจะ ช่วยกันนำผลงานนำความรู้ความสามารถเนี่ยมาให้บริการกับผู้รับบริการได้มากขึ้นครับผมด้วยวิสัยทัศน์นะครับ ด้วยการบริหารนะครับของทั้งคุณหมออาร์ตและคุณบู ผมเชื่อว่าจะเป็นหนึ่งในชื่อของโรงพยาบาลศัลยกรรมที่ดังที่สุดที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จที่สุดในเอเชียแน่นอนครับผม
ก็ทำทั้งหน้าที่นี่ค่ะแล้วก็ยังทำไม่จบด้วยก็อยากให้ทุกคนมาทำที่นี่นะคะเพราะว่าตัวนายเองก็ผ่านมาหลายหมอผ่านมาหลายโรงพยาบาลก็มั่นใจที่นี่มากค่ะ